สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถก็ จะนำเสนอเหรียญ เหรียญแปลกแหวกแนวไปจากปกติที่ป้านาถเคยนำเสนอนะคะ คือป้านาถได้เหรียญนี้มาแล้วป้านาถเห็นว่าเขาสวยอะค่ะนะคะ เราอะนะเป็นคนที่ชอบเหรียญ ชอบความสวยงาม การออกแบบ การ ลวดลายกัน ค่ะ คือทุกสิ่งอย่างที่เป็นเหรียญน่ะนะคะ ก็จะชอบนะคะ จะชอบเหรียญเหรียญสวยเนี่ยค่ะ เหรียญเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินขัดเงาค่ะ เหรียญเงินขัดเงา เป็นเหรียญของ จอร์จ วอชิงตันค่ะ เนี่ยค่ะ half dollar คือเป็นเหรียญครึ่งดอลลาร์ค่ะ แล้วป้านาเห็นเนี่ยค่ะ half นะคะ ดอลลาร์นะคะป้านาเห็นว่าสวย สวยค่ะ สวยมากป้านาจึงอยากให้ท่านท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของป้านาได้รับชมด้วยนะคะป้านาจึงทำคลิป ออกมาให้แบ่งปันกันชมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นเหรียญเงินค่ะ เงินแท้ค่ะ เงินแท้แล้วก็ขัดเงานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ นะคะ เหรียญขัดเงาเป็นอะไรที่สวยอะค่ะ เงินขัดเงาสวยค่ะ สวยมากค่ะ แล้วสภาพเขาแบบสมบูรณ์ไม่มีแมว นะคะ กล้องถ่ายไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดอะค่ะ เพราะแสงสะท้อนนะคะ เหรียญขัดเงาค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ชมนะคะ ให้ให้มาแบ่งปันกันชมอะค่ะนะคะ ค่ะ เหรียญเงินขัดเงาจอร์จวอชิงตันนะคะ ครึ่งดอลลาร์ค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกครบ รอบ ครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ที่ระลึกครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี เหรียญของ จอร์จ วอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะ ค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง เอ่อป้านาขออภัยนะคะป้านาไม่พูดในรายละเอียดดีกว่าเดี๋ยวผิดพลาดเนาะ เอาเป็นแค่ที่ คร่าวๆที่ หลายๆคนก็คงทราบนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็คงทราบกันนะคะว่าจอร์จ วอชิงตันคือประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาค่ะ คือป้านา หลักๆคืออยากให้ชมเหรียญค่ะ อยากให้ชมความสวยงามของเหรียญ แล้วเขาก็จะต้องมี รายละเอียดของเหรียญบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ดูเฉยๆแล้วไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะป้านาก็จึง จึงบอกเล่าเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าเยอะไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นการผิดพลาดเนาะ ค่ะเอาเป็นแค่คร่าวๆเนาะ เป็นเหรียญจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาสวยสวยจริงๆค่ะสวยสวยจนจนป้านาถอยากให้ทุกคนได้ชมอะค่ะเนี่ยค่ะ ให้ชมนิ่งๆค่ะ ค่ะป้านาถวางนิ่งๆนะคะให้ชมให้ชมความงาม ให้ให้ชมชัดๆอะค่ะ นะคะถ้าถ้าถือแล้วเขาเขาขยับขยับแล้วจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ จอร์จวอชิงตันนะคะ เกิดเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาคศ หนึ่งเจ็ด สามสอง ค่ะ ยี่สิบสอง กุมภาคศ หนึ่งเจ็ด สามสอง ค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและ เสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ กุมภาเนี่ยค่ะป้านาให้ดูขอบ ไอ้สิบสี่ธันวาขออภัยค่ะให้ดูขอบขอบเขาสวยมากค่ะสวยมากฟันเฟืองเขาสวยค่ะฟันฟันค่ะ ฟันสวยเนี่ยดูสิป้านาไม่กล้าแกะนะคะไม่ขอขอไม่แกะค่ะ ค่ะให้ดูให้ดูขอบด้านข้างข้างนะคะดูในตลับ เห็นไหมคะสวยจริงค่ะสวยจริงเป็นเหรียญที่สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ท่านผู้ชมว่าว่าสวยไหมป้านาว่าสวยนะ จอร์จวอชิงตันนะคะเกิด ยี่สิบสอง กุมภาคศ หนึ่งเจ็ด สามสอง ค่ะที่สหรัฐอเมริกานะคะเสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ ธันวาคศ หนึ่งเจ็ด เก้าเก้า ค่ะ อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นคนสัญชาติอังกฤษโดยกำเนิดนะคะ ว่าจะไม่พูดเยอะพูดอีกแล้ว เอาเป็น เอาเป็นให้ชมเหรียญเฉยๆดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเอามือจับมันก็จะไม่ค่อยนิ่งเนาะ ไม่ค่อยนิ่งก็จะไม่ค่อยสวย ก็ ก็ ก็เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ วางกับพื้นนะคะ วางเรียบๆนะคะ อ่ะ เห็นสวยๆค่ะ กล่องก็อยู่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ มีกล่องด้วย แต่กล่องเขาก็ชำรุดไปตามกาลเวลาแหละค่ะ อันนี้ป้าได้ได้มาจากตลาดไทยนะคะ ตลาดไทยคลองถมค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์ของการเดินตลาดนะคะ เราจะเจออะไรที่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คาดคิด ไม่ ไม่คิดว่าของอย่างนี้จะมาอยู่ที่ตลาดไทยใช่ไหมคะ หลายท่านก็คงคิดว่า เออ ตลาดไทยมีอะไร มีของเก่าเหรอ มี มีงานช่างเหรอ หรือมีอะไร หรือมีแต่ของแต่งบ้านเหรอ อะไรเงี้ย ต้องลองมาเดินนะคะ ลองมาเดินค่ะ ตลาดไทยนะคะ ท่านจะเจออะไรที่นึกไม่ถึงเยอะมากค่ะ อย่างก็อย่างเนี้ยค่ะ อย่างที่เจอ อย่างป้านาเจออย่างเงี้ยนะคะ ป้านาก็เจอที่ตลาดไทยนะคะ ร้านที่เขาขายของของเก่าอะค่ะ ของคนที่เขาชอบเหมาของบ้านมานะคะ เหมาบ้านมาของเก่าอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เจอจากตลาดไทยอะค่ะ แล้วเหรียญแปลกๆ เหรียญแปลกๆ เหรียญหายาก ป้านาก็จะเจอเยอะนะคะ ที่ตลาดไทย ตลาดไทยคลองถมอะค่ะ ว่างๆเพื่อนๆลองมาเดินนะคะ บางเหรียญนะคะ จะอยู่กับแผงพระค่ะ บางบางคนเขาขายพระที่เขาเหมาเหมาจากบ้านมานะคะ เขามีมาเป็นแบบใส่ขันเงินมาเป็นขันเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมาเลือกเอาแต่พระนะคะ เหรียญนี่เขาก็จะโยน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 มาให้ป้านาถซึ่งเขา เขาไม่ได้เล่นเหรียญนะคะ เขาก็จะ เขาก็จะไม่ได้สนใจว่าเหรียญจะถูกจะแพง คือเขา เวลาเขาไปเหมาเขาก็จะตีแต่เวลาตีราคาเฉพาะพระที่เขารู้จักใช่ไหมคะ เขาก็จะตีราคา ส่วนเหรียญนี่ก็เป็นประมาณว่าส่วนเกินมาเขามาขายก็เป็นกำไรไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ป้านาก็จะได้จากกลุ่มนี้เยอะอยู่ค่ะ เขาก็จะเป็นพวกเหรียญที่ปนมากับพระเขาจะไม่ดูหรอกค่ะ เขาก็บอกว่าเอาไปดูเองแล้วกัน ถูกแพงก็ขอแค่นี้แค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ป้านาจะได้จากตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ เขาคือเขาพอใจในในแค่นั้นเขาพอแล้ว เขาถือว่าเขาได้กำไรแล้ว เขาเขาเหมาพระแล้วเขามีเหรียญติดมาอะไรเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหรียญนี้เขาก็เหมาบ้านมา ป้านาเชื่อว่าบ้านนี้จะต้องมีงานเกี่ยวกับพวกเหรียญเนี่ยเก็บเยอะค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าได้มาเขาจะเอามาให้ป้านาดูอีกค่ะ ป้านาก็รอเขานะคะ อยากได้ ค่ะ เนี่ยค่ะกล่องเขานะคะ ฝากล่องเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่ตลาดไทยที่เดียวนะคะ คลองถมทุกที่อะค่ะ ก็จะมีอะไรที่แบบค่ะของเก่าๆแบบนี้ เยอะค่ะ เยอะค่ะ ลองเดินดูนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ